วังช้างด้วยช้างโรงพยาบาลช้างอยู่ข้างหน้า44 กิโลครับ ถึงอำเภอขอโทษที่ถึงจังหวัดลำพูนครับ ตอนนี้อยู่บนยอดเขานะฮะคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งโอ้โหแม่เจ้าถนนหมายเลข11นะครับไปเชียงใหม่ครับนี่ รูปช้างอยู่ข้างบนนะขี่รถด้วยความระมัดระวังนะครับนี่ ระวังช้างป่า ก่อนจะถึง ลำพูนนะฮะ44 กิโลก็จะอยู่บนยอดเขาฮะ ห้วยแม่ปูน นี่44 กิโลลำพูนครับเชียงใหม่นี่66นะ อยู่บนยอดเขา นี่ฮะกดเกียวเลี้ยวโค้งครับ เราขี่รถด้วยความระมัดระวังครับ โรงพยาบาลช้างอยู่ซ้ายมือครับนั่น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 โรงพยาบาลช้างโอ้โห นี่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  อนุรักษ์ช้างไทยนี่ ศูนย์นี่เขาบอกศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยครับ โอ้โหแม่เจ้าคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งเส้นนี้น่ากลัวครับ <laughs> คำว่าน่ากลัวก็ขี่รถระมัดระวังก็ไม่เท่าไหร่ครับเพราะเดี๋ยวนี้ ถนนหมายเลข11นี่ก็ทำโอ้โหกว้างละ3 เลนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ขึ้นเขาฮะแล้วก็บอกว่าห้ามจี้ตูดห้ามจี้ตูดระวังชนท้าย อยู่ตรงโรงพยาบาลช้างครับอนุรักษ์ช้างไทยครับ บนยอดเขาครับ ตอนนี้3 เลนครับโอ้โหรถบรรทุกน้ำมันนี่ก็หนักอึ้งเลย <laughs> รถธรรมดาฮะรถหนักรถ6 ล้อรถ10 ล้อก็จะช้าหน่อย วันนี้มีโอกาสเอาอัปเดตถนนมาฝากเพื่อนๆครับ41 กิโลครับนี่ห้วยแม่สันนะฮะตรงนี้นะสะพานห้วยแม่สัน ถนนหมายเลข11ครับ ให้ดู ช่วงอยู่บนยอดเขาฮะเส้นทางคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งฮะ เปิด มันไม่ เขียนว่าอะไรวะ โอ้โหตรงนี้ถนนก็เขียนว่า นี่เขตอนุรักษ์ช้างนะ โอ้โหแม่เจ้าดูดิครับ คดเคี้ยวเลี้ยวโค้งครับ เลย ว่าอุทยานอะไรหาไม่เจอ ไม่เขียนเรื่องกูเหมือนกัน โอ้โค้งซ้ายทีขวาทีครับ ก่อนจะถึงลำพูนนะ ดู นี่ก็เขียนว่ากรมทางหลวงร่วมรักโลกครับ ดูดิครับท่านผู้ชม ช็อตเด็ดช็อตเด็ด39 กิโลครับลำพูนครับอยู่บนยอดเขาลงเขาคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งนะท่านผู้ชม ขอบคุณเลย เส้นตรงนี้ก็ลำพูนลำปางนะ เอาเป็นว่าลำปางลำพูนก็แล้วกัน ช่วงอยู่บนยอดเขา ก่อนจะถึง38 39 กิโลก็อยู่บนยอดเขาอย่างเงี้ย อ๋อ ข้างหน้าก็จะมีศูนย์บริการทางหลวงขุนตาลนะขุนตาล2 กิโลครับ อุทยานขุนตาลนะโอ้โห รู้แล้ว ต่ออานออ่านว่า ตาล ต่ออานอ ตาลมันปกติรอลิงกัน เอาลิง
เขียนได้สองอย่าง
นะตาลตาลก็ตาลอ่ะอุทยานขุนตาลเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหมีกรมทางหลวงฮะ1 กิโลข้างหน้าฮะนี่ตอนนี้ลงเขานะฮะ รถเกียร์เลี้ยวโค้งนะฮะขี่รถด้วยความระมัดระวังครับผมข้ามซ้ายนะฮะ ตู้ยามตำรวจทางหลวง1 กิโลข้างหน้าครับ กรมทางหลวงท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารีวิว เข้าไปพักนิดหนึ่งได้ไหม <laughs> นิดหนึ่ง เอานิดหนึ่ง37 กิโลฮะตรงเนี้ย นี่มีระวังช้างป่าแล้วก็มี โอ้ก็ปิดไม่ให้เข้าอ่ะ นี่ ของทางหลวงครับทางหลวง
ขับรถอยู่บนยอดเขาอุทยานขุนตาน จังหวัด
โอเคครับอ่ะผมไม่จอดแล้วกันผมไปจอดที่ตรง ข้างหน้าแล้วกัน
อีก 100 เมตรวิ่งตรงต่อไป วิ่งตรงต่อไป
นี่ศูนย์บริการทางหลวงขุนตาลกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม